ตรงนี้คือสิ่ง
โอ้ใครบังกูวะ
ลืมเปลี่ยนภาษา
ไอ้
เอ้า หน้าเต็มหมดเลย
เฮ้ย
เอ้ย จอนมาทำงี้วะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
Last player standing.
เอาลงเปล่าเอาไม่ลง
เออเอาดิเอาลงก็
ไม่ระเบิด
โอเคโอเคไปไปงั้นเข้าง่ายๆดีกว่า เข้าไปแผนก็พอละ เข้าไปแผนพี่
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ ถ้าเขาเป็นแผน
ทำไมแพลน
บีใหม่บีใหม่พี่บีใหม่เชื่อน้อง ปีใหม่บีใหม่ถ้าเราถ้าเราบีใหม่ก็ขอให้บีเก่าๆมัน
เอ้ย
กด
ทำอะไรโยนวะ
กดกด
เดี๋ยวพี่ cover ให้
ไม่มึงต้องถือปืนก่อนมึงต้องถือปืนก่อนใช่แล้วก็กด G มันจะมันจะทิ้งสไปร์ออกมา
เดี๋ยวพี่ไปกลาง
ไม่ไอสัตว์
ไม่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 กดกดนะ
ไม่ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ที่นี่ไม่
ไม่ไม่
ไอ้เหี้ย บอก
เฮ้ยหนุนขวาเมื่อกี้
เอา
เฮ้ยหนุน เฮ้ย
Last player standing.
ว่า
พี่พี่พี่ต้องดันเข้าไปเล่นใน site ใช่ใช่พี่พี่ไปยืนข้างๆ spike เลยพี่ต้องไปยืนข้างๆ spike เลยพี่พี่ไปยืนข้างๆ spike
Last player standing.
อืมกูยกให้
One enemy remaining. Clutch.
อืม
อุ้ยเอาอ่ะ
เอาวะ
ไม่เอ้ยเราเราเลยพี่เชื่อน้องตามมาเล่น
เชื่อมั่น
mid พี่เล่น mid เล่น mid เราเดิน mid ดีกว่า
ตามมาอีกแล้วเหรอพี่เชื่อใจน้องนะวะ
ตามมาตามมาพี่ตามมาตามมาตามมาพี่นี่อยู่นี่อยู่นี่พี่น้องอยู่นี่มาตามมาตามมาพี่ ตามมาตามมา พี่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 
Spike down B.
เอ้า
พี่โดนอะไรอ่ะ พี่โดนอะไร
โดนมึงยิงเนี่ยแหละ
เฮ้ย
Last player standing.
อยู่นู่นสามตัวเลยเหรอ
เต็มอยู่หน้าหมดเลย
One enemy remaining.
นี่มันอ้อมหลังถุยมึงแน่
เอาวะ
เฮ้ยจะตายเสียจริง มาเอาน้องไม่ลงเหรอฮะ ทำไม อย่าตกใจไปเลยน้องชายดูพี่ให้ดีน้องพี่จะทำให้ ทุกอย่าง มันกลายเป็นเรื่อง ตลก รู้ดิรู้ดีว่ะ
เขาติดเล่นอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
Clutch.
พี่ตามน้องมาตามน้องมาตามน้องมา
ไปไหนอ่ะ ไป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 กูตามมึงทีไรกูตายทุกทีเลย
ไอ้หนุนไอ้หนุนตามมาหนุนหนุนตามมาเลยหนุนตามมาตามมา
แบบแบบแบบหัวขอ
เดินช้าๆพี่เดินช้าๆเราต้องเนียนๆไป โอ้ฟินิก เอาสุดจริงคนนี้ เราจะต้องดันไปก่อนพี่ตามมา พี่ระวังระวังนี่ให้น้องหน่อยข้างบนหน่อยที่น้องติ๊กอ่ะ
พี่นิกเก็บให้ละ
พี่มามาเข้าไปวิ่งเข้าไปแบนวิ่งเข้าไปแบน เฮ้ยถ้าเราวิ่งเข้ามาแพนได้ตรงนี้พี่เนียนน้อง cover อยู่ แพนเลย
โอ้
นั่นแหละ
เราจะ
Wait a minute! Who are you?
ตายกันหมด
เฮ้ยพี่
กูบอกแล้ว
Spike down B.
มึงนี่มันในมึงก็โคกูไง มึงมันแย่
Thirty-four.
เฮ้ยเหี้ยเข้าหัวกูเลย
ไม่ได้แฮกนะครับมันเป็นแค่แบบอืมก็นะ
Dream, dream, dream. I, I want your skin series.
ใช่ใช่
โอเคโอเค ว่าแต่ว่าแต่เพื่อน
Thanks.
<laughs> ไม่เป็นคนทรโขงเหรอ <laughs> ไม่ได้จะว่าแล้วแต่มันแบบมันใช่เลยแบบโคศกได้เลยอ่ะ นี่ โดนแค่นั้นแหละ ไอ้นี่โดนตาย ตาย เฮ้ย วิชา
เหือเหือ
เนียน เนียนแบบว่องไว อีริกนี้ ได้ร่ำเรียนมาจากแกมบริโตร เท่านี้เราก็เข้าหลังเขาอย่างว่องไวโดยที่เขาไม่รู้ตัว นี่อ่ะเห็นไหม <laughs> งง งงไปไก่ตาแตก
One enemy remaining.
ว้าวเฮ้ย
Get out of my way!
I saving O P one.
เฮ้ยสแปมตั้งนาน
It's saving O P.